สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเข้าครัวครับ วันนี้ว่าจะทำเมนู หางหมูกรอบ หางหมูของเรา หางหมู ทำครั้งแรกครับ หางหมูกรอบ ไปชมกันเลยครับ วิธีการทำหางหมูกรอบนะครับ ผมจะใช้เครื่องอบลมร้อนนะครับ นี่แหละครับ หม้ออบไร้น้ำมันที่ผมจะเอาทำนะครับ หม้อนี้แหละครับ หม้ออบลมไร้น้ำมันนั่นแหละครับ ไปชมวิธีการทำเลยครับ อันดับแรกเราก็ต้มน้ำก่อนนะครับ นำหางหมูใส่เข้าไปเลยครับ ผมจะต้มหางหมูประมาณ 15 นาทีนะครับ เป็นอย่างต่ำ เราก็นำหางหมูขึ้นมานะครับ พักให้มันหายร้อนสักหน่อยนะครับ ผมจะทำการจิ้มนะครับ ผมจะใช้ส้อมนะครับ จิ้มนะครับ จิ้มยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ จะทำให้หนังหมูมันฟูเยอะครับ ขั้นตอนต่อไปผมก็จะนำน้ำส้มสายชูนะครับ มาราดราดราดครับ เพื่อจะทำให้หนังหมูครับกรอบครับ ราดยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะนำเกลือมาใส่นะครับ โปะโปะโปะทิ้งไว้นะครับ 15 นาทีนะครับ เสร็จแล้วก็นำไปล้างน้ำนะครับ หลังจากนั้นผมก็ทำการกรีดหนังหมูครับ ให้เป็นร่องครับ เพื่อที่จะให้มันฟูครับ นำทิชชู่นะครับมาซับซับซับครับ ความมันแล้วก็น้ำนะครับ ที่มันเยิ้มนะครับ ถึงเวลาอบแล้วครับ ผมจะเอาเข้าเตาอบนะครับ ไฟที่ปรับนะครับ ผมจะเอาไฟ 200 องศานะครับ 30 นาทีนะครับ จากนั้นทำการรอ 30 นาทีนะครับ เสร็จแล้วครับ มาดูกันได้เลยนะครับ เป็นยังไงครับ โอ้โห เหลืองอร่ามนะครับ สวยงามนะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จครับ 90% นะครับ
ว้าว
กับการทำหางหมูอบกรอบในหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ ภารกิจของเราก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆ คนไหนที่อยากทำก็ทำตามได้เลยนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ EP หน้าครับ